ตอนเย็นๆครับพามาอัปเดต นะครับ ต้น พญาเล็บครุฑที่จิ้มลงไป เริ่มงอก ล็อตสองแล้วครับ อันนี้แฝดครับ หลังจากที่ได้ฝนนะครับ อันนี้เพิ่ง เอ่อหว่านขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่มูลสัตว์ ลงไป นี่ครับ ใต้ต้นมะละกอ ใบใหญ่แล้ว อืมครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยลงไปให้เขา กำลังสวยเลย กำลังสวยทุกต้น อันนี้ก็แฝดนะครับ ยังไม่ได้แยก เดี๋ยวจะทดสอบ แยกลองดู อันนี้อยู่ติดกันเลย อันนี้ต้นเดียว สำรวจ อันนี้เพิ่งงอกครับ เพิ่งงอกแล้วก็ใส่ปุ๋ยอยู่ไกลๆนิดหน่อย นี่สวยแล้วครับ อันนี้ใกล้ค่ำใบเขาก็จะแนบชิดติดกันแล้ว <coughs> มีแมลงมากัดใบอยู่นะครับ ใบเขาจับดูจะเป็นสักๆเหนียวๆ แต่ก็ยังมีแมลงมากัดกินอยู่ นี่ตัวนี้ก็สวยแล้วครับ อันนี้เราเอาปลูก ติดกับรั้วเลยนะครับลวดหนาม ยังไม่ได้ทำแปลงนะครับกำลังเตรียมแปลงอยู่ เดี๋ยวจะเอาต้นที่เพาะไว้ลงแปลง ปีนี้เกิดเยอะมาก อันนี้แฝด <coughs> อันนี้ก็แฝดสอง เผลอแป๊บเดียวครับต้นโตแล้ว สวยแล้ว อันนี้แฝดสี่ หนึ่ง สองสามสี่ แฝดสี่ อืม อันนี้ก็แฝดสี่ แป๊บเดียวสวยแล้วโตแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าจะแยกยังไง
ใหญ่เนาะ
<laughs> เล็บคุดครับ ติดรั้วติดถนนเลยครับ ติดถนนสวน ทางเข้าไปทุ่งนา อ่า ฝนกำลังมาครับช่วงนี้ หญ้ารกมากเลย เดี๋ยวจะไปอัปเดตตรงที่ เพาะในถุงบ้างนะครับทีนี้ ครับเดี๋ยวมา อัปเดตใหม่ นี่ครับ ถ้าโต ขึ้นอีกนิดก็จะสวยเลยแหละ